คุณผู้ชมครับ Toyota Corolla Cross Minor Change ปรับโฉมจากหน้าบึ้งเป็นหน้าใหม่รอบที่แล้วในบ้านเรา มีตัว GR Sport ตัวเดียวที่ไม่ได้ปรับหน้าตากับเพื่อนเขานะครับ ล่าสุดทาง Toyota ญี่ปุ่นมีการ Minor Change ตัว Toyota Corolla Cross ปรับหน้าตากันใหม่ รุ่นปกติก็มีการปรับกระจังหน้ามาเป็นแบบรังผึ้งเหมือนในบ้านเรานะครับ มีรุ่นย่อย สาม รุ่นก็คือรุ่น G รุ่น S แล้วก็รุ่น Z นะครับ ที่น่าสนใจคือตัว GR Sport ในญี่ปุ่นมีการปรับหน้าใหม่กันด้วยนะคุณผู้ชมหน้าตาดูดุแล้วก็แกร่งขึ้นกว่าตัวที่ขายกันอยู่ในปัจจุบัน แบบนี้ก็มีลุ้นกันได้นะครับว่าตัว Toyota Corolla Cross GR Sport เวอร์ชันไทย อาจจะได้หน้าตาแบบนี้ตามเวอร์ชันญี่ปุ่น ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็เป็นไปได้นะครับ มาดูกันนะครับว่าตัว Toyota Corolla Cross GR Sport เวอร์ชันญี่ปุ่นมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง เริ่มมาจากด้านหน้าเลยนะครับ มากันใหม่หมดกระจังหน้าดีไซน์ใหม่เป็นตัว จี อาร์ Matrix นะครับ กันชนหน้าก็ดีไซน์ใหม่ ไฟหน้าก็ดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับระบบ Adaptive High Beam ด้านหลังก็เป็นกันชนดีไซน์ใหม่นะครับ ไฟท้ายก็มาทรงใหม่ด้วย ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้ว ดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ได้คาลิเปอร์เบรกสีแดง ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ ช่วงล่าง GR Sport ตัวสปริงก็มีการปรับจูนมาใหม่นะครับสำหรับรุ่น GR Sport โดยเฉพาะตัวโช้คอัพปรับจูนมาใหม่ สปริงมีการอัปเกรดนะครับคุณผู้ชม พวงมาลัย power ไฟฟ้าเกียร์นี้ปรับเซตมาใหม่หมด เพิ่มระบบ Sport Mode ใหม่มาให้ด้วยนะครับ มีระบบแสดงไฟเลี้ยวด้านหน้าบนพื้นถนนสำหรับให้คนเดินถนนได้มองเห็นกันอย่างชัดเจน มีระบบระบายอากาศเบาะนั่งคู่หน้า แล้วก็ระบบกล้องรอบคัน สามร้อยสิบ องศา พร้อมกับฟังก์ชันภาพจำลองใต้พื้นรถ ภายในห้องโดยสารก็มากับสีดำเงา Piano Black แล้วก็สีเงินนะครับ เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังตกแต่งด้วยแถบสีแดง GR Sport ฐานเกียร์ดีไซน์ใหม่สีดำเงา Piano Black หัวเกียร์ก็ดีไซน์ใหม่ตกแต่งด้วยสีเงินซาติน หัวเกียร์ก็จะมีสัญลักษณ์ GR Sport นะครับ มีปุ่ม Start สัญลักษณ์ GR Sport ส่วนขุมพลังในตัวญี่ปุ่นจะเป็นขุมพลัง เอช อี วี สองจุดศูนย์ Hybrid Dynamic Force นะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ก็จะมากับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้กำลังรวม หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ อี ซี วี ที Shiftmatic มีโปรแกรมล็อกอัตราทด สิบ จังหวะ แล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้า แล้วก็มีตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ อี โฟร์ ให้เลือกด้วยนะครับคุณผู้ชม ส่วนขุมพลังในบ้านเราแน่นอนว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับ กำลังรวมกันระหว่างเครื่องยนต์แล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้า สำหรับใครที่รอ Toyota Corolla Cross GR Sport เวอร์ชันไทยที่มีการปรับหน้าตากันอยู่ก็คงต้องรอลุ้นนะครับว่าปลายปีนี้เราจะได้เห็นโฉมของ GR Sport แบบญี่ปุ่นมาในเมืองไทยหรือไม่ ถ้าให้ดีนะครับพี่โตพ่วงเครื่อง สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัวขับสี่มาด้วยก็จะแจ่มมากเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ